อุ๊ย ยังไง ไบร์ท วชิรวิชญ์ หย่อนภาพชวนจิ้น หรือกำลังซุ่มคบสาวคนนี้ ขึ้นแท่นหนุ่มฮอตมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี ที่ตอนนี้โกอินเตอร์ ชื่อเสียงโด่งดังไปถึงระดับเอเชียแล้ว มีแฟนคลับรักและติดตามมากมาย ขณะเดียวกันยอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมของหนุ่มไบร์ทก็ทะยานสู่ 16 ล้าน follower แล้วเรียบร้อย ส่วนสถานะหัวใจตอนนี้ หลายคนจับตามองกันไม่กระพริบตา กับความสัมพันธ์ระหว่างไบร์ท วชิรวิชญ์และนิ้ง ชัญญา แม็คคลอรี่ย์ ที่พักหลังมานี้ทั้งคู่ดูสนิทกันมากขึ้น และไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย อย่างล่าสุดก็มีภาพของนิ้งไบรท์และแก๊งเพื่อนไปเที่ยวโมคามิวเซียมออฟคอนเทมพอรารีอาร์ตด้วยกันพร้อมลงภาพกันรัวๆ ส่วนสถานะจะแค่เพื่อน หรือเป็นมากกว่าเพื่อนก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่หลายเสียงต่างทักเหมือนกันว่าทั้งคู่หน้าเหมือนกันมาก นึกว่าฝาแฝด